สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ แจ้งลูกค้าใหม่นะครับพระ องค์เดียวปิดไม่มีราคาลดนะครับพระรับประกันพระแท้ทุกองค์นะปิดสององค์ขึ้นไป ราคาลดได้นะครับ องค์แรกนะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม คางเขานะเหรียญประสบการณ์ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเสมาคางเขา ตอกโค้ดที่สั่งคตินะครับทองแดงผิวไฟ รุ่นนี้ ไม่ค่อยเจอนะครับมีประสบการณ์นะเอาแปดร้อยนะฮะคางเขาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เหรียญพรหมวิหารหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะ พรหมวิหารปู่ศรีตอกโค้ดนะ พรหมวิหารหลวงปู่ศรี ปีหนึ่งแปดนะครับสวยๆ ผิวเดิมๆนะครับเอาพันแปดนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาท เหรียญรุ่นพิเศษนะครับหลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่องนะปีหนึ่งเจ็ดนะ เนื้อสัตตโลหะนะครับ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่อง เหรียญออกแบบสวยนะดูด้านข้างเนี่ยเป็นลายดอกจัน ด้านหลังเนี่ยคล้ายๆกับ ของ หลวงปู่ศรีเลยนะปีก็ใกล้เคียงกันนะหนึ่งเจ็ดนะครับน่าจะเป็น โรงงาน แกะจากคล้ายๆใกล้ที่เดียวกันนะ เดาว่านั่นนะครับเอาหกร้อยนะฮะหกร้อยบาท ปู่สิม เหรียญหล่อเนื้อนวะ หลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อนวะห้ารอบ หกห้ารอบหกสิบพรรษาปี สามหกนะ เนื้อนวะ ช่วงพีคๆเนี่ยสองพันกว่านะเอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาท เนื้อนวะหลวงพ่อเกษม เหรียญกลมหลวงพ่อฉาบ วัดศรีสาคร จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ปีสามหก สายเหนียวเมืองสิงห์นะสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเสมาผิวไฟปีหนึ่งสี่นะครับ หลังยันห้าหลังยันสี่นะฮะหลังยันสี่ ปีหนึ่งสี่ เสมาปีหนึ่งสี่ผมไม่รู้ว่า เขา นิยมนะครับแต่ เนี่ยหนึ่งสี่เนี่ยเล่นกันตก สองพันนะฮะเสมาปีหนึ่งสี่เนี่ย น่าจะเป็นด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยนะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเนี่ย พอหนึ่งสี่หมดแล้วก็สร้างหนึ่งห้านะหนึ่งห้าจะทำเยอะนะ หนึ่งสี่เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วผิวไฟเนี่ยรู้สึกว่าจะแพงกว่าลงยานะครับ น่าจะทำน่าจะจำนวนการสร้างน้อยนะ องค์นี้พระสวยผิว ไฟยังอยู่นะครับพระสวยคมชัด เอาพันเจ็ดนะครับพันเจ็ดร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะ หลวงปู่หนูทุ่งแหลมจังหวัดราชบุรี เหรียญหล่อ เหรียญหล่อรูปเหมือน หลวงปู่หนูทุ่งแหลม หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญอย.หลวงพ่อเกษม หลวงปู่ดูร่วมเสกนะครับ อย.หลวงพ่อเกษมปู่ดูร่วมเสก ห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดปีสี่ศูนย์นะอาจารย์นองนะ สวยๆนี่สี่พันกว่านะฝั่งตะกรุด น่าจะเป็นตะกรุดเงินนะครับน่าจะเป็นตะกรุดเงิน นะ เจอจากสีแล้ว สวยๆสี่พันกว่านะองค์นี้เอาพันห้านะครับพันห้าร้อยบาท พระรอดอาจารย์นองปีสี่ศูนย์นะ พันห้าร้อยบาท เหรียญสมเด็จญาณสังวรเจ็ดร้อยบาทรุ่นแรก คอซ้อนบล็อกวงเดือนนะครับนะบล็อกวงเดือนคอซ้อน นิยมสุดนะครับเจ็ดร้อยบาท ญาณสังวร แปดสิบปีกรมตำรวจเนื้อเงินขัดเงานะครับหลวงพ่อโสธร บล็อกนิยมสุดคอสามเส้นนะคอขนมจีน สามเส้น หน้าใหญ่นิ้วทะลุนี่คือพิมพ์นิยม สุดแล้วนะครับไม่มีสุดไหนมากกว่านี้แล้วหน้าใหญ่นิ้วทะลุคอสามเส้นนะเป็นพิมพ์ที่นิยมสุดของ หลวงพ่อโสธรแล้วนะสุดของรุ่นของบล็อกแล้วนะครับ เนื้อเงินขัดเงาเอา เก้าพันห้าร้อย นะฮะ เก้าพันห้าร้อย บาท เหรียญหลวงพ่อเงินปีหนึ่งสามนะครับออกที่วัดศรีวิชัย ออกที่วัดโพภาวนารามนะครับจังหวัดชัยนาทนะ ออกที่วัดโพปีหนึ่งสาม หลวงพ่อเงินมาเสกนะครับหลวงพ่อเงินมาเสกออกที่จังหวัดชัยนาท เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมครนะเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญตาจิ่งยิงเด็กนะครับเหรียญประสบการณ์ เนื้อทองแดงนะครับสภาพ มีการใช้มานะครับแต่ยังสวยอยู่นะครับประสบการณ์สูงเอาหกร้อยนะหกร้อยบาท พระรอดหลวงปู่ทวดหลังสอกอนะครับพิมพ์ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดหลังสอกอนอนกล่องนะครับ หกร้อยบาทนะเนื้อว่านนอนมาเดิมๆนอนกล่อง สวยๆเลยหกร้อยบาทนะครับ พระนอนกล่อง หลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อผงรูปเหมือน หลวงพ่อเกษม โรยพลอยติดจีวรหลวงพ่อนะ ปีสองห้าสองสาม หน้าเลี่ยมทองใช้นะ โรยพลอยติดจีวรเนื้อผง ปีสองสามเอาหกร้อยครับหกร้อยบาท เบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ หลวงปู่เหรียญวัดบางระโหงนะเจ้าของเนี่ยเช่ามา สามพันห้าร้อย นะติดราคาไว้เลยนะ เบี้ยแก้ หลวงปู่เหรียญวัดบางระโหง หนักนะ หนักนะมีน้ำหนัก พอได้นะครับ มียันจานแปะ ม้วน แล้วมีจีวรด้านใน นี่น่าจะเป็นใบลานนะฮะ เดิมๆมาอย่างนี้เลยนะ เอา สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทนะ ราคาโหลดไปเยอะนะครับเหรียญ หลวงปู่แหวนนะครับมหาลาภเนี่ยซื้อมาเหรียญละ พันสองร้อย เนี่ยเรื่องจริงเลยนะครับคือ พันสองร้อย นะฮะราคาแพง เราก็ต้องซื้อตามแพงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทหลวงปู่แหวน เอาองค์ละ พันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมหาลาภ พระสวยผิวประหลอด ขอบล่างนะฮะ พระสวยผิวประหลอดออกลุ้งเลยนะฮะ เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีสองเหรียญนะเข้ามาสองเหรียญ รับประกันความสวยทุกองค์นะ ผิวประหลอดหน้าและหลัง ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ